ลงมาอีก
แก้มลงมาอีก โอเค ดึงมาอีกนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เย้
ลงมาอีกเนอะมือ เอาเล็ง
สองสามสี่ห้า
อุ้ย อุ้ย
เย้ ในที่สุดก็เข้าเป้า
อาเถง
เดี๋ยวขอพูดหมา
อ่ะตรงๆลงมาอีก ลงมาอีกอ่ะเล็ง
สองสามสี่ห้า
อุ้ยครั้งนี้สู้
อุ้ย
อุ้ยช้าๆบอกว่าให้ดึงช้าๆเอาลงมาอีกเอาลงมาอีกลงอีกอันเล็ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เย้ ดันดันดันต้องเชียร์ต้องเชียร์
เย้ อืม โอ้โห
ก็ถึงไม่ได้ตรงใจ
ตาจะเชียด
มือลงตาม
เอามือลง อุ้ยครั้งนี้ลงเองเนอะ
สองสามสี่ห้า
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เจ๊น้องต้องดึงดึงมาอีกนะมันจะได้อยู่ตรงกลาง
ค่ะ
ดึงลง ดึงลงมาอีกโอเค
สองสามสี่ห้า
ดึงมาข้างล่างอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เล็ง อุ้ย
สวย
อุ้ยครั้งนี้เขาจะเข้าหนู
โอ้ดัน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  ไม่ต้องถอยหลังเดินดี
ยังมีแต่เจ๊ชายร่างมาเมื่อกี้
ๆจะเริ่มฝึกเอาจริงเอาจังแล้วเนี่ย ไม่ได้ฝึกมาเลยหลายปี
ดึงช้าๆดึงมาอีกดึงมาอีกดึงมาข้างล่างอีก
หนึ่ง ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้า
สู้
แขนสั่นพอมันแขนสั่น
ไปใช่กันดิ
ปหนึ่งแล้วทีนี้พอจะให้เล่นยิงธนูจริงจังแล้วนะเอาเปล่า
เอาลงมาอีก
หนึ่งสองสาม
เอามือลงด้วยเอามือลงด้วย
เอามือลงมาอีก
ห้า
เดี๋ยวอย่าเพิงเอามือนี่ลงด้วย
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ไม่มีแรง
น้อง อยู่แต่คางดึงมาอีก
ดึงให้แรงดึงให้แรง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่เอาเอียง
อุ้ยลูกเด้ง ช้าๆ
หนึ่งสอง
เอาซ้อม
ดึงแรงแรง
มาข้างล่างเอาซ้อมมาข้างล่างแบบนี้ให้ตรงๆแบบนี้เออ
เออ ต้องดึงแรงแรง
เอาคลอกลง <laughs> ซอกมันฉี่ฟ้า
สองสาม สี่ห้าหก
ให้มันฝึกยิงก่อน โอเค
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
อุ้ยไกลเลย
เอาหลุดเป้า <laughs> เดี๋ยวถ้าหลูยิงได้ของเดี๋ยวพอจะซื้อธนูไม่หายด้วยเอาเป้า ฝึกเอาจริงนะ
เอาลงมาใต้คางมือใต้คาง
หนึ่งสองสามสี่
เล็ง
ห้า
ต้อง เล็งก่อน
เรียกพอหนูโดนแม่หลับแม่ก็ยิง
ใต้คาง
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อุ้ยลูกเด้ง
มันแดงที่ตลอดแหละ เล็งผีไม่กระเด้งดุ่มนั่น
ปากดีแม่ปากดี
และคณะเดี๋ยวเก็บแกงหนูตอนที่หนูเราแล้วกับบ้านนะ
ยิงปะ ดึงช้าๆ มือใต้คาง
หนึ่งสองสามสี่ห้า เด้งอีกแล้วเด้งไปไล่ไล่ล้มเลย
ใจเย็นลูกใจเย็น อย่าเป็นคนใจร้อนยิงธนูต้องใจเย็นเข้าใจไหม ตั้งใจให้วานั้นสักนิดหนึ่งเดี๋ยวก็แหมน เราไม่ได้ยิงมาตั้งหลายปีแล้วนี่ รู้โตแล้ว
กินนี้ตลอด มันเลย
ปกติมัน หันหน้าตรงเหรอพ่อ
แมงวันแมงไว้นะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดึงช้าๆนะ
ดึงให้สุดแรงลูก ดึงให้สุด
ใต้คางใต้คาง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เก่งเก่งเก่ง ดึงอี ดึงไส้อี
เล็ง
เล็งด้วย
แล้วทำไมต้องเลือกกิฟ
เธอจะหัวหนอกเนี่ยฉัน
แต่ทำไมต้องหลาธนูด้วย
เหนื่อย
อย่ามาเหนื่อยเลย ลองยิงให้เขาเปล่าก่อน
โชว์ฟันรอ
นายยิ้มโชว์ฟันล่อสิ <laughs> ฟองมา เอาไม่ใจเย็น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  นี่ฟรีสมาธิ นับ
1 2 3 4 5
โอเคผักได้ ไปเก็บหรู